สวัสดีครับ ก็มาพบกับผม AmanoCh Channel นะครับผม ก็วันนี้เนี่ยผมมี ข้อให้คิดมา บอกกัน เล่าสู่กันฟัง ใช้คำว่าความคิดส่วนตัวของผมคนเดียวก็ได้นะครับ ตรงนี้นะอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า เป็นทฤษฎีนะ ผมลองเอามาแชร์ดูเผื่อ มีใครที่คิดเหมือนผมหรือคิดต่าง ผมก็อยากจะ ได้ ความคิดเห็นจากเพื่อนๆแล้วกันนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกันเลยครับ เป็นข้อๆไป ข้อที่1นะครับ อ่ะ ข้อที่1อ่ะผม พามาดูตรงนี้ก่อน อ่ะ เรามาอัปเดตระบบกันก่อนว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้ในอาทิตย์เนี้ยเกิด เรื่องหลายๆเรื่องมากมาย เราก็จะเห็นในเรื่องของ เตือนภัยเรื่อง dupe อย่างนี้ หรือว่าเตือนภัยเรื่องปั๊มอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรื่องที่หนึ่งเนี้ยจะอยู่ในเรื่องของ อัปเดตอะไรเข้ามาถูกไหมก็จะเป็น เรื่องของ trading ที่มันเข้ามานะครับ trader เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนตัวที่เอาสัตว์ ของเรามาแลก ให้ได้ราคาที่ดีกว่า เดิมอ่ะอย่างเราเอาตัวไม่กี่หมื่นไปแลก ปึ๊บ อ่ะเนี่ย เอามา ปึ๊บ เอ้ยพี่ได้เท่าไหร่อ่ะ25,000แลก22,000ไม่คุ้ม อ่ะกด เพิ่มไม่ให้ก็ไม่เป็นไรอ่ะไม่คุ้มกดไป อ่ะได้2ตัวก็ไม่เอาอยู่ดีปล่อยไป ไม่เอา ไม่เอา อ่ะตรงนี้ผมขอดูก่อน ปึ๊บ อ่ะ18อ่ะ20อ่ะ โอเคเพิ่มอย่างนี้ไม่นับเป็นแต้ม ต้องผ่านไปก่อนเท่านั้นจะนับว่า1คนอ่ะ ไม่เอา อ่ะ ถ้าอย่างนี้ผมเอา อ่ะสุดท้ายเอาไปก็ไม่มีตัวที่ถูกใจเลยนะครับไม่มีตัวขึ้นแสนเราก็เลยไม่เอา นะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะอันนี้คือกรณีตัวอย่าง นะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในระบบเนาะซึ่งบางทีเอาตัวไปแลกมันก็จะได้ตัวดีมาด้วยนะครับแต่ตัวไม่ดีก็มี ก็ตัวที่ไม่ดีก็จะเป็นพวกแบบว่าตัวที่ราคามันต่ำกว่าตัวที่เราเอาไปแลกนั่นเองนะครับ อ่ะทีเนี้ยอันเนี้ยคือ ระบบที่เข้ามาใหม่แล้วก็พอระบบนี้เข้ามาได้ไม่นานก็มีตัวอีเวนต์ของเจ้าตัวสัตว์ตัวนี้ซึ่งตัวสัตว์ตัวเนี้ยเขาบอกว่า ถ้าแลกตัวธรรมดา1ตัว จะได้1แต้มถ้าแลก1ตัวที่มาจาก super luck นะครับ ก็จะได้3แต้มนะครับ ตัวนี้ super luck เนี่ยได้จากไหนจากการซื้อเจ้าตัวนี้ครับนี่ตรงนี้ ถ้าซื้อเจ้าตัวนี้ 99 ก็จะได้ luck มานะครับ 10 อัน ถ้าจำไม่ผิด 10 ปะ น่าจะ 10 นะผมว่า ทีเนี้ย อันเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของที่ เขา บอกว่าถ้ามาจาก super luck ก็จะได้แต้มเพิ่ม 3 แต้มนะครับ ทีนี้ก็จะมีเรื่องของ อัปเดตใน เมื่อเย็นวันนี้ สดๆร้อนๆก็คือเจ้าตัวตรงป้ายนี้นะครับ สังเกตดูว่าจะเป็น 40 นะครับ ทับ 40 นะ ซึ่งรอบก่อนเนี่ยมันจะเป็นทับ 20 นะครับ เมื่อไม่กี่วันระบบที่เข้ามาเนี่ย คือทับ 40 จริงๆมันจะต้องเป็นทับ 20 นะครับ ก็คือเขาแอบอัปเดตนั่นแหละเขาแอบอัปเดตมา ก็คือเจ้าตัวตรงเนี้ย ถ้าใครหลายๆคนถามว่าซื้อเราได้อะไร เจ้าตัวเนี้ยจะได้ จะว่าไงดี จำนวนสูงสุดของคนที่มายืนรอเทรดกับเราเนี่ย สูงสุดถึง 20 คน แต่อันนี้เขาปรับมาเป็น 40 แล้วนะครับ ตรงนี้ ทีเนี้ยอันเนี้ยอยู่ถาวรเลยซื้อได้ถาวรนะครับ อันนี้แล้วก็ ถ้าซื้ออันด้านขวาจะได้ super luck 100 แล้วก็จำนวนคน 100 เหมือนกันนะครับ จะถือว่าเทรดได้ไวขึ้น เอามาแลกน้องหมาป่าได้ไวขึ้นพอตัวนะครับ จิ้งจอกนั่นแหละ นะ ทีนี้นะครับประเด็นเนี้ยก็จะเป็นเรื่องที่ว่า มันอัพมาแล้วนะครับ แล้วก็มีการที่เรียกว่ามีปั๊มมี dupe ก็มีกันไปปกติตัวใหม่เข้ามาก็มีกันอยู่แล้วนะครับ ก็ปกติเนาะปกติเห็นกันได้บ่อยๆ การที่ dev เขาทำเจ้าตัวอีเวนต์นี้มาเนี่ย ผมว่าดีอย่างหนึ่งนะ ตอนแรกเนี่ย เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยตัวเนี้ย ไอตัว 1,000 เนี่ย เฮ้ยทำมาก็เราก็มี skip ไง ก็กด skip เลยจึ๊บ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 กดไปกดไปกดไปตัวเด้งตัวเด้งตัวเด้ง ทีเนี้ยระบบมันทำนานครับทำนานมาก นี่คือผมต้องบอกก่อนเลยว่า ผมอยู่มานานแล้วนะ ประมาณ 2 วันได้ 2 วันเนี่ย ตรงเนี้ย คือนี่ขนาดผมเติมนะ 2 วันแบบกับแบบมีเวลาเล่นบ้าง ไม่มีเวลาเล่นบ้างเนี่ย ไม่ได้อยู่หน้าจอทั้งวันนะ ผมก็ทำงานกัน ทีเนี้ยตัวตรงเนี้ยยังได้แค่900 กว่าเลย เห็นไหมนี่ขนาดมีทับ 40 แล้วนะ ได้แค่900 กว่าเลย แต่ว่าใกล้จะครบแล้วนะครับ ทีเนี้ย ทีเนี้ย dev ฉลาดเลย dev ฉลาด ถ้าคนที่เขา เข่งจริงๆอ่ะเขาได้ก่อนผมแล้วแล้วก็คนที่เขาเติมไอ้ตรงเนี้ยเขาก็จะได้ไปนานละเนี่ยถ้าเขาเติมไอ้ตัวตรงเนี้ยเขาจะได้ไปนานละได้มีคนได้คนแรกด้วยที่เขาเติมไปแบบเติมยัดเลยนะ ได้มา2ตัวแล้วก็เปิด โจยโจยแล้วเปิดประมูลอยู่แล้วเรียบร้อย ทีนี้ สำหรับผมก็ไม่ได้รีบผมว่าไม่ได้รีบผมว่าทำเรื่อยๆไปทำงานไปเรื่อยๆถือว่าสบายๆนะครับ ทีนี้ใน วันแรก2วันแรกอะ วันแรก2วันแรกนะ คนที่มีตัวหนึ่ง2ตัว โดยจากการเติมการอะไรพวกเนี้ย ผมมองว่ามัน ไอ้นี่แหละ รู้สึกว่ามัน work อะ มัน work ตรงนึง work ตรงที่ว่า มันจับได้ง่ายมากๆว่าใคร ปั๊มใครไม่ปั๊มใครใช้กลโกงไม่ใช้กลโกงเพราะว่าอย่างแรกเลยคือ อ่ะ ลองคิดดูว่า ถ้า2วันแรกอ่ะคุณมีแค่2ตัวไม่ผิดสังเกต แต่ถ้าคุณมีมากกว่า2ตัว ในขณะที่มันใช้เป็นวัน ใช้เป็นวันกว่าจะแลกมาได้ต้องรอเวลาต้องรออะไรพวกเนี้ยกว่าจะได้แต่ละตัวเงี้ย ถ้าคุณไม่ได้เติมยัดจริงๆอ่ะแต่ถ้าเขาจับขึ้นมาว่าเอ้ย นี่เติมไหมไม่เติมแต่มีหมา8ตัว ไอหมอนนี่มันมี9หาง8ตัว9ตัว10ตัว อันเนี้ย โดนแน่ เพราะว่า 1,000 น่ะ 1,000 เทรดเลยนะเว้ยนายจะเทรดแบบ วิต่อวิได้สะสม stack ได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอทั้งนั้นที่นายไม่เติมอะไรเงี้ยเห็นปะ มันดูกันออกได้ เรื่องที่2เนี่ยผมจะคุยเกี่ยวกับระบบที่ทำเข้ามาใหม่ตรงเนี้ยแล้วก็เกี่ยวกับซีซั่นที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้นะครับซึ่งระบบเทรดเราก็เห็นกันไปแล้วว่าเป็นยังไงใช่ไหมแล้วก็จะมีระบบใหม่ก็เป็นยังไงผมมองว่าในระบบใหม่อ่ะเจ้าตัวก้าวหางที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นน่ะน่าจะไม่ใช่ตัวแรก ที่จะมาแบบเป็นตัวสุดท้ายอ่ะ มันจะต้องมีต่อมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อให้เรา stack เก็บกันไปเรื่อยๆ เกมน่าจะทำมาอย่างนั้นเพื่อให้เราแบบมีตัวสะสมกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ อู้ฟู่ ในทีเดียวทีนี้เนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะมีคำถามอีกอย่างหนึ่งว่า เงิน ที่ทำตัวละ M มาตัวละ M เกลื่อนเลย หาเงินง่ายจัดอย่างเงี้ยเทรดมาปุ๊บหาเงินง่ายง่ายจัดอย่างเงี้ยผมมองว่า อันนี้น่าจะเป็นช่วงปูระบบของเขา ผมใช้คำนี้แล้วกัน ให้เตรียมตัวปูระบบให้เตรียมตัวให้เตรียมอะไรไว้เนิ่นๆ มากกว่าเพราะซีซั่นต่อไปที่จะมาเนี่ย ก็จะมีตัวเพิ่มขึ้น ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ คือการันตีว่ามีตัวเพิ่มมีไข่เพิ่มแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็การันตีไม่ได้ว่าเงินเราจะใช้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เห็นไหม ทีเนี้ยเรามาดูกันก่อนว่าทำไมผมถึงพูดงี้ เรามาดูไข่ล่าสุดนะครับ ไข่ล่าสุดเนี่ยฟองแบบ คิดถ้วนๆเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่120 billion 120 ล้าน120 billion เจ้าตัวตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้คือแค่สถานะธรรมดาไม่ติดอะไรเลย เห็นปะ ทีเนี้ยถ้าคนต้องการซื้อ ใน buff สูงที่สุดก็คือเจ้าตัวฮาโลวีน จะอยู่ที่ 8,000 billion 8,600 ด้วยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เยอะอยู่นะ คนที่ดองตังมานานก็จะสบายหน่อย จะซื้อได้เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องหน่อย แต่เงินก็จะ ไหล ยั่วไปเยอะเหมือนกัน ซื้อได้ เยอะๆหน่อยก็เดี๋ยวต้องมานั่งกู้เงินคืนต่อ แต่ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากอะไร แต่คือถ้าไข่มันมาใหม่เรื่อยๆ คุณลองคิดสภาพไข่มาใหม่เรื่อยๆ แล้วสถานะ มีเพิ่มขึ้นอีกอะตอนนี้มีอะไรบ้าง ใบไม้มีเพชร มีทอง มีเพชร มีสายฟ้า มีไฟ มีจูราสสิก มีหิมะ มีฮาโลวีนคริสต์มาสที่จะถึงนี้ตีไปเลย ถ้าไม่เอาเป็น หิมะเนี่ย เอาเป็นคริสต์มาสเงี้ย อันนี้ยังฮาโลวีนเลย สถานะคริสต์มาส เงี้ย โดมคริสต์มาสเงี้ย สถานะคริสต์มาสเงี้ย หรือไม่ก็จะแบบมีธาตุลมเพิ่มเงี้ยธาตุนู้นท่านมันมีเป็นไปได้เรื่อยๆครับ มันมีเป็นไปได้เรื่อยๆเพราะว่าอันเนี้ยเขาเล่นแล้วนะเขาเล่นแล้วนะสายฟ้าไฟ อันเนี้ยหิมะก็คือน้ำแข็งนั่นแหละ สามธาตุละอันนี้คือสามธาตุละ ยังมีอีก แบบธาตุมืดเงี้ยไข่ธาตุมืด มีแสงก็ต้องมีมืดถูกไหม มีแสงก็ต้องมีมืดมีอะไรพวกเนี้ยอาจจะมีในอนาคตสักอย่างหนึ่ง พูดถึงเรื่องไข่แพงไปแล้วใช่ไหมครับ หลายๆคนบางคนอาจจะบอกว่าไข่ไม่แพงนะ เท่านี้ก็สู้ได้อยู่ถ้าเกิดว่าเรียงตามที่เราเทรด มาแล้วก็ได้สัตว์ดีๆเนี่ยทีเนี้ยผมต้องพูดถึงเรื่อง tier list ที่ พี่ๆหลายคนเขาจัด อันนี้ผมเห็นด้วยตรงที่ว่าตัวขอบ ตัวละคร สัตว์ขอบลุ้งเป็นต้นไปเนี่ยเทรดได้ของดีค่อนข้างของดีเลยผมยกตัวอย่างอย่างเช่นลุ้งธรรมดาผมเรียกว่าลุ้งธรรมดาแล้วกัน คือหลังลุ้งธรรมดาก็จะได้เทรดตั้งแต่หมื่นขึ้นแสนต้นๆได้อยู่ ก็มีบางคนก็อาจจะมีดันขึ้น หลักไอ้นี่ก็มีหลัก900,000ก็มี 900,000 900,000ก็ไม่ใช่เรื่อง ที่เป็นไปไม่ได้ถ้าน้ำหนักน้องถึงอะไรเงี้ย มันจะมีเรื่องน้ำหนักด้วยนะฮะตรงเนี้ย ทีเนี้ย มาขอบม่วงม่วงนี่คือ ลุ้งขั้นสูงและอันนี้คือขั้นสูงกว่า ก็คือจะเทรดได้ตั้งแต่ หมื่นไปแสนแสนแล้วก็ไปได้มากกว่า นี้อีก ไปได้จนถึงน่าจะประมาณ 700,000 800,000ก็ได้อาจจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าคุณภาพมันดีอ่ะ คืออารมณ์เหมือนแบบว่าถ้าเอาตัวพวกนี้ไปเทรดอ่ะอาจจะติดแสนได้ง่ายอะไรอย่างนี้ใช้คำนี้ดีกว่าอาจจะติดได้ง่ายอย่างเช่นตัวที่มีสถานะอย่างเงี้ย พวกตัวที่มีสถานะอะไรพวกเนี้ย เอาไปเทรดเอาไปอะไรเงี้ย อาจจะติดได้ง่ายหน่อย ติดขึ้นแสนติดขึ้นอะไรพวกเนี้ยได้ง่ายหน่อย ทีนี้ใช่ไหม ทีนี้เนี่ย ก็จะมาอีกระดับหนึ่งก็คือกรอบลุ้งเลยรุ้งแบบ กรอบรุ้งเลยอ่ะใช้คำว่ากรอบรุ้งแล้วกันไม่ใช่พื้นหลังรุ้งแต่กรอบรุ้งนะ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เหมือน limited หายากกว่าตัวอื่นๆหน่อยๆ ไม่หน่อยก็ยากเลยอย่างเงี้ยหรือว่าจะต้องเป็นตัวที่พยายามเอามาให้ได้อย่างสุดซึ้งอย่างเจ้าตัวเก้าหางเนี่ย เวลาเอาไปแลกทีอ่ะก็จะได้แลกได้ประมาณของค่อนข้างที่จะดี นะครับในระดับหนึ่งผม เอาตัวที่ดองไว้ก็ได้มา กดฟับ เห็นไหมเนี่ย เปิดมาเนี่ยให้แบบว่าไม่ ไอ้ลุงธรรมดาแล้วนะ เป็น กรอบม่วงละกรอบม่วงปึ๊บ เห็นไหมกรอบม่วงเหมือนเดิมเห็นไหมนี่ เห็นไหม ของดี แต่มันมีโอกาสได้กรอบลุ้งเหมือนกันนะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย อันนี้50,000จะมาแลกอย่างนี้ก็ไม่คุ้มครับ ผมก็ปฏิเสธไป เนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ย ด้วยก๊อต ด้วยเนี่ย เนี่ยเพิ่มอีก พอไม่พอใจก็เพิ่มอีกเนี่ยเห็นปะเห็นปะ เนี่ย เห็นปะเนี่ย อันนี้ผมได้นะผมได้ กดได้ผมยอมรับเลย ถ้าเป็นอย่างนี้บางคนอาจจะบอกว่าไม่คุ้มใช่ไหมผมได้ตัวกรอบม่วงมาใช่ไหมฮะเนี่ยเห็นปะ กรอบม่วง 20,000 ผมยกมาผมได้100,000ผมรับ เห็นปะ แล้วทีเนี้ยผมก็ได้ตัวกวางมาต่อ ได้ตัวนี้มาต่อเนี่ยเห็นปะ อันเนี้ย ไม่เอา เนี่ย อันเนี้ยก็ไม่เอา ทีเนี้ยได้ตัวนี้ก็ขึ้นมาต่อ เนี่ย พอผมรู้สึกว่าไอ้วานมันออกยากว่ะ ก็เอาไอ้นี่มาแทนก็ได้แล้วก็ไปเทรดต่ออย่างเงี้ยเห็นไหม เรื่อยๆ แต่อย่าไปเทรดแบบให้ระดับมันต่ำลงก็พอผมว่านะ เนี่ยอย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่เอาเลย ก็จะเป็นแบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะสังเกตได้ว่าไอ้เจ้าตัวกรอบลุ้งแบบเนี้ยเนี่ยไอ้เจ้าตัวกรอบลุ้งแบบพวกเนี้ย มันจะเอาไปเทรดแล้วได้ของดีตลอดอย่างน้อยๆกรอบก็ไม่ได้แย่ใช่ไหม อันเนี้ยคือการยกตัวอย่างนะครับ ทีเนี้ยเราลองมาพูดถึงว่า ในเมื่อไอ้ตัวพวกเนี้ย เนี่ยมันได้ดี คนก็ต้องหากันให้วอกหากันให้เยอะนะครับ ทีเนี้ยกว่าจะได้ตัวนี้มาเนี่ยตัวที่ใช้แทนตัวนี้ได้เนี่ยก็คือกรอบม่วงถูกไหมครับ กรอบม่วงทีเนี้ยเรามาพูดถึงเรื่องกรอบม่วงกรอบอะไรพวกนี้แล้วใช่ไหมหลายคนอาจจะ งงว่าแล้วมึงจะพูดทำไมว่าเรื่องกรอบอ่ะกูรู้อยู่แล้วว่าแลกอะไรได้มันดี แต่คุณพี่ฟังผมก่อนเว้ย มันมีผลระบบเนี้ยมันมีผลต่อไข่ เพราะว่าถ้าเราลองมาดูเนี่ยไข่พวกเนี้ยตั้งแต่เนี้ยถึงไข่กระดูก ก่อนมีระบบเทรดจะไม่ได้ยากขนาดนี้นะ ไม่ต้องคิดยากอะไรขนาดนี้ใครเจอไข่กระดูกก็ซื้อไปก่อน เดี๋ยวมันก็ออกตัวดีมาเองอะใช่ไหมถูกปะแต่ทีเนี้ย ถ้าเรามาลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ อยากได้ตัวดีดีๆเนี่ย ไข่กระดูกอาจจะไม่ได้ตัวดีแบบนี้อาจจะมีโอกาสยากแต่ต้นทุนมันน้อยอ่ะ เรามาลองดูไข่นี้ อันนี้เหลือ4ตัวอันนี้อาจจะเหลือ5ตัวเนี่ยเห็นปะเนี่ยอันนี้มีสีแดง5ตัวก่อนจะขึ้น หลังลุงใช่ไหม อันนี้เหลือ4ละ อยากให้ระดับดีขึ้นไปอีกอันนี้เหลือ2ละ อันนี้เหลือ1ละเห็นปะ เนี่ยขนาดยูนิคอร์นโปรอ่ะเหลือ1เห็นปะคือตรงเนี้ยถ้าอยากให้ดีอ่ะคือต้องเป็นไคจูละ เพราะว่าไคจูเนี่ยไม่มีแดงแล้วนะครับ แต่ส่วนมากจะมีสี หลังรุ้งใช้คำนี้แล้วกันว่ามีหลังรุ้งทีเนี้ย ไข่ยีราฟที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานก็หลังรุ้งเหลือ2ที่เหลือม่วงหมดเลยอันนี้น่าซื้อหน่อยนะครับแต่ราคาก็สูงนะ กว่าจะซื้อได้ลากเลือดนะแล้วพอมาไข่เนี้ยก็ลากเลือดเหมือนกันแต่ว่าไข่ล่าสุดที่ออกมาเนี่ย ระดับมันดีนะ เห็นนี่ไหม หลังรุ้งตัวเดียวแล้วในอนาคตซีซั่น3ที่กำลังจะมาผมคิดว่าไข่ใหม่ๆเนี่ยก็จะทำให้เหลือแค่รุ้งพวกนี้ หมดเลย ไม่รู้ว่าจะมีระดับใหม่มาไหมนะครับแต่ว่าคิดว่าไข่ตัวใหม่ๆเนี่ยน่าจะใช้ ในสิ่งที่เรียกว่าเงินอู้ฟู่มากถ้าเกิดว่าอยากได้ในระดับที่หายากนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากเทรด ของแบบราคาดีๆเข้ามาในสวนเพื่อหาตังค์ไปทำโน่นทำนี่ต่อ คุณก็ต้องหาไข่ดีๆใช่ไหมที่มัน การันตีให้ตัวดีๆกับคุณได้ก็เริ่มจากไข่จูไปจนถึง ไข่ฉลามวาฬฉลามวาฬอะไรวะไข่ฉลามขวาน ทีเนี้ย มันก็จะอยู่ที่วงเงินตรงนี้แหละ โดยที่คุณก็ต้องไล่ระดับมาหาจากตรงพวกนี้ ให้มันเป็นเงินจาก100เป็น 1,000 1,000 เป็น 2,000 ไล่ระดับมาเรื่อยๆต้องเรื่อยๆนะใจร่มๆ จากพันพันเป็นหมื่นแล้วก็ค่อยจากหมื่นเป็นแสน หาตั้งต้นมาเรื่อยๆตั้งทุนมาเรื่อยๆนะครับ มีเพื่อนก็ให้เพื่อนช่วยๆกันอะไรเงี้ยก็ปกติ นะฮะ เวนั้นไปทีเนี้ยกว่าคนจะมาถึงตรงเนี้ย ก็ไม่ได้ง่ายนะก็ใช้เวลาพอตัวกว่าจะตั้งตัวได้ สำหรับผู้เล่นใหม่นะแต่ผู้เล่นเก่าก็อาจจะแบบเฉยๆเพราะว่าตรงเนี้ยก็แค่รอไข่ใหม่มาแล้วก็ซื้อแต่ทีเนี้ยระบบมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับถ้าคุณต้องการ ที่จะ ทำในสิ่งที่เรียกว่า เอาเจ้าตัวไข่ที่ มันมีตัวแร่ๆไปฟักเพื่อให้ได้ตัวที่มีระดับเอาไปเทรดได้ก็เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ในปัจจัยสำคัญตรงนี้ ก็คือในระบบเทรดตอนนี้ผมยังไม่เห็นเจ้าตัวฉลามขวานเลยนะ ที่เทรดออกมาได้ผมเห็นตัว เจ้าตัวนี้นะ เจ้าตัว ยีราฟแต่ผมยังไม่เห็นฉลามขวานซึ่งผมคิดว่าต้องให้ไข่ใหม่มาก่อน ฉลามขวานถึงจะเข้าในระบบเทรด คิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นใน moment ตรงนี้ อันนี้คือเรื่องที่สองที่ผมอยากเมาส์เว้ย ก็ ในส่วนตัวผมคิดว่าระบบเทรดที่เขาแปะมาถาวรเนี้ย คิดว่าเขาไม่เอาออกนะ ในใจลึกๆผมคิดว่าเขาอาจจะไม่เอาออกเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมใครคิดว่าเอาออกหรือว่ายังไงก็พูดกันได้ครับใต้คอมเมนต์เลยไม่ว่ากันนะตรงนี้ เป็นไงกันบ้างครับ ความคิดเห็นกับทฤษฎีที่ผมตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นนี้ เขาก็จะเอาอัปเดตใหม่เข้ามา เพราะว่า season pass มันหมดวันนี้แล้วเนี่ย อีก 11 ชั่วโมงก็มาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวพอมันอัปเดต เดี๋ยวผมทำคลิปต่อนะครับ ตรงไม่ตรงกับที่เรามโนกันไว้ ค่อยว่ากันนะ ค่อยมาคุยกันว่าตรงไม่ตรงสำหรับใครเนี่ยที่คิดว่าอยากเล่น map build a zoo นะครับ map ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ก็ พิมพ์กันเข้ามาได้นะครับ คือใครที่อยาก make friend อยากอะไรเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าก็หาเพื่อนเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ ใครเล่นก็มาเล่นด้วยกันนะครับ มี Discord มีอะไรข่าวสารอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราอัปเดตกัน น่าจะ work กว่าเนาะสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ